ฉันเลี้ยงไม่เก่ง
สวัสดีนะทุกคนวันนี้พลอยจะมาเลี้ยงน้องสลาม
ปกติฉันเลี้ยงเก่ง
มาคินนี่มาเลี้ยง้
ได้แล วมา
น้องสลามกัน
เธอ ฉันเลี้ยงสลามมันเป็น
<laughs> มาเลี้ยงน้องสลามกัน
ฉันฉันฉันเลี้ยงเป็นอย่างเดียวฉันเลี้ยงเป็นอย่างเดียวฉันไม่เคย แต่วันดีอิสลาม ฉันจะฆ่าน้องสลาม
ใช่แล้วเราเลี้ยงสลามไงดีปะ
โอ้โหดูดิ สลามเยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวคินนี่เธอเออเออคินนี่คินนี่เราขอดูเอ่อแลบของคินนี่หน่อยว่าไงคินนี่เห็นเราไหมตรงนี้
อุ้ยนุ่มอ่ะนุ่มอ่ะชอบ นุ่มมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
ว่าไง
โอ้ยอยู่ในสลามได้ด้วย
เราอยู่ข้างหลังเห็นเปล่า คินนี่ลองไปหาเมนดี้สิคินนี่ลองไปหาเมนดี้ตามเรามา เรารู้
แล้วทำอะไรต่อ
ขึ้นมาตรงนี้
อุ้ยเขาบอก tutorial ให้ฟัง
ขึ้นมาตรงนี้ เอาไปไปไปต่อจนกว่าจะเห็นอ่าทางนี้ทางนี้ ไปต่อตอนเรามาเรารู้ว่ามินดี้อยู่ไหน
อุ้ยดูดิ ฉันได้ไม้เบสบอลแล้วอ่ะ
เรารู้เราเห็น
ตามมาเป็นไงคินนี่ชอบเลี้ยงสลามพวกนี้ไหม
นะคง
ไม่ชอบอ่ะมันขยักขยงเราเลี้ยงไม่เป็นอ่ะ
มาทางนี้มาแล้ว นะนี่คือฐานของ มินดี้นะ
ไหนสลามเหรอ
ดูดิเยอะมากเลยอ่ะอู้
อ๋อสามารถขย้ำสลามได้นะคินนี่กลับไปที่ฐานคินนี่สิ สามารถเปลี่ยนโซนนะ
ว้า ว
เออต้องมีห้าร้อยบาทอ่ะ
อ๋อได้เลย
อะไรนะ
อ๋อคินนี่กลับไปที่ฐานคินนี่ก่อน
ต้องมีอยู่ห้าร้อยบาทถึงจะปลดล็อกอะไรได้นั่นแหละ
ได้เลย
อ่า อ๋อ rent ไม่ได้อะทำไม อ๋อ อ๋อนี่ คินนี่คินนี่ คินนี่เออกลับไปที่ฐานคินนี่
ไหนสลามล่ะ
อ๋อคินนี่ตามลงมาตามลงมาคินนี่ต้องกดปุ่มเนี้ย กดปุ่มสีเออกดปุ่มสีม่วงอ่ะกดปุ่มสีม่วงมาเร็ว
มันไม่มีสีม่วง
อ๋อ ไอ้ปุ่มนี้นะ
ปุ่มอะไรอ่ะ
กดกดลองกด
เรากดไปแล้ว
อ๋อ งั้นเอานี้เอานี้กดตรงนี้เพื่อทำให้สอ๋อนั่นอะไรอะคินี่กล่องอะ
กล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะเปิดได้ปะเปิดได้ปะ
เดี๋ยวลองดู ใช้อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ได้
อุ้ยดูดิดูดิมาดูดิ
คินี่กดปุ่มเขียวเฮ้ยคินี่ไปดูเมนดี้กันไหม
ดูนะ ดูมันจะคลัชดูนะฉันกดแล้วนะ
ไปเร็ว เมนดี้นี่ได้อ่าน
นี่แค่นี้มาดู
คินี่ไปตามเรามาแล้วเนาะ
satisfying มาก
จ้าจ้า
อ่ะขึ้นมาตรงนี้ นี่ไงนี่ไงดูดิ
นี่มา
โอ๊ยมันไม่
ขย้ำสลามเลย
เรากดแล้วนะ กดแล้ว
สลาม
อึนตึนตึนตึน
บาย ไม่ทำด้วยแหละ
โห สนุกอะ
โดนขย้ำเลยอ่ะ ทีนี้เก็บเงินห้าร้อยบาทสิ
ฮะ
ตอนนี้คินี่มีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ
มีเงินอยู่ยี่สิบสามบาท
อ๋อ คินี่คินี่ต้องกดไปที่ปุ่มเขียวอะเพื่อที่จะให้สลามเกิดอะ เราจะเก็บเงินซื้อที่
เอาดูดู
เรามีอยู่ห้าร้อย
ขย้ำ
น้ำสลามสลาม
สามสิบสองบาทแล้วอะ
ดิไปหาคินี่สิ
น้องสวัสดี
เดี๋ยวเราจะเก็บ
ค่ะสวัสดีน้อง
เราจะเก็บซื้อ
จะไม่ฆ่าอยู่หรอก
โอ้หล่นได้ด้วย
มันมันทีละสาม
อุ้ยมีสลามฟรีด้วยอะอะไรคือสลามฟรีอะ เราไม่รู้เราขอดู เอ้ยสามารถตกแต่งสลามได้คินี่คินี่กดไปที่
ในสลามคืออะไร
คินี่กดเห็นตรงรูปร้านค้าไหม
ว้าว สีอะไรอ่ะ
คินี่คินี่
เห็น
เห็นตรงรูปร้านค้าแล้วข้างล่างอ่ะมันจะมีบล็อกเขียวๆอ่ะคินี่กดไปที่บล็อกเขียวๆ
ตะกร้าเหรอ ตะกร้าเหรอ
น่ารัก
ตะกร้าหรือเปล่า
เออกดได้เออคินี่เห็นรูปร้านค้าไหมข้างล่างรูปร้านค้าจะมี เออบล็อกเขียวๆอ่ะคินี่กดไปนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นน่ะ ของเราไม่เห็นมีร้านค้าเลย
รูปช้อปปิ้งอ่ะเห็นไหม อ๋อคินี่
เออตะกร้านี่เหรอ
เออใช่ตะกร้าแล้วข้างล่างข้างล่างตะกร้าใช่ไหมคินี่ข้างล่างตะกร้าจะมีสลามเขียวอ่ะคินี่เห็นไหมอ่ะ
อ่าฮะเห็น
กดไปที่สลามเขียว
แล้วทำไงต่อ
คราวนี้คินี่จะเห็นสลามเขียวคินี่กดไปที่ทาสี
กด ทาสี อ่ะฮะ
อ่า แล้วคินี่ก็ตก
ฉันจะเอาสีม่วง
คินี่ก็ตกแต่งได้ว่าสลามจะเป็นยังไง
แต่ว่ากดกดขั้นขั้นล่างไม่ได้นะ มันเติม
รู้ฉัน
คินี่
อ้าวมีสีม่วงถ้าสีแดงก็จับ เอาสีเหลืองมีไหมอุ้ยชอบสีฟ้าสีฟ้า
โอเคแล้วครั้งนี้คินี่ก็เก็บห้าร้อยบาท
เออกดก่อน แม่ สลามมาด้วยสลาม
ตอนนี้เรากำลังขย้ำพวกสลาม
จับ I gonna keep you. I gonna keep you. I think you so.
เย้ตอนนี้เราสามารถขย้ำสลามได้แล้ว
ห้ามเจ้าห้ามเจ้าห้ามเจ้า
คินี่คินี่ คินี่คินี่มีอยู่ห้าร้อยบาทยังอะ
มา
คินี่มีอยู่กี่บาทเหรอ
I gotta give you. I gotta give you.
อู้สลาม สีฟ้า
I gotta give you.
คินี่คินี่มีเงินอยู่กี่บาทเหรอ
ฮะ
มีเอ่อมีเงินอยู่กี่บาท
เงิน ฉันมีเงินอยู่อ๋อตอนนี้หกร้อยแล้วนี่
เอ้ยคินี่ตามลงมาตามลงมา คินี่เห็นเราไหมทางนี้
เหมือนกันหกร้อยแล้ว
ตามลงมาคินี่กดไปที่ปุ่มอันเนี้ยคินี่เห็นไหมอะกดใช้นิ้วกด
มากเราหกร้อยสามสิบห้าบาท
อ่าคราวนี้คินี่ซื้ออันใหม่ได้ครั้งนี้คินี่สามารถขย้ำสลามได้ ทีนี้กดเอ่อกดสปอนกดไปที่ปุ่มเขียว
ว้า ว so cool ไอ้
กดไปที่ปุ่มเขียว อันนี้คือ science
บอล
เอ้ยทีนี้ถ้าเกิดเรานอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ถูกขย้ำไหมอะ มินดี้มาดูดิมินดี้มาดูดิ
ใครย่าง
อ่าเราโดนขย้ำ bro เรากลายเป็นตัวอะไรอะ ทีนี้อยากลองไหมตามเรามาเร็ว ตามเรามาเร็ว
เราอยากลอง
มันนี่จะมาดูสิ
นี่ มาตรงนี้
เอ้ยฉันอยากเป็นบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนะ
รอเราด้วย
อ๋อ ทีนี้ลองนอนอ่อมทีนี้ก็ไปที่ปุ่มนอนนะเห็นไหมอ่อมปุ่มเหลืองๆแบบนูบนอนอ่ะ
มันพี่มัน
เออ แล้วก็ทีนี้ทีนี้
ฉันจะว่าสิ
คราวนี้มินดี้ก็กดด้วย มินดี้ก็กด มินดี้ก็กดเออ
มันพี่
ไม่ ไอ้เจ๊ดิ
เออ ก็ไปที่ฐานแล้วก่อน
ไป เราไปดีกว่า
เอ้ย คินี่คินี่คินี่เก็บสองพันบาทสิ จะได้ซื้อแทมโปลีน
เต็มโปลีนได้เลย
เดี๋ยวเราจะขย้ำสลามพวกนี้
I gonna kick you.
อ๋อคินี่ ถ้าเกิด คินี่ไม่ชอบสลามของคินี่
I gonna kick you.
คินี่กดไปที่ เอ่อ เอ่อ กดไปที่สลามเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้ากับสีชมพูนะ คินี่สามารถสุ่มสลามได้เข้าใจ
หนา
เข้าใจ แต่ว่ามันเสียตังค์นะ
อ่า มันใช้เงิน คินี่สามารถเอาเงินจากการฆ่าสลามได้
อุ้ยอยากได
ซึ่ง
แต่ว่า
้อ่ะน่ารักอ่ะว้าวเอาดิเอาดิ
แต่แพงมากเลยสีฟ้า
อ่า อ๋อ เออ ใช่ งานคินี่ก็ไปที่สีชมพูดิ สีชมพูถูก
เอาสีชมพูดีกว่า
กดไปแล้วคินี่จะเลือก
อุ้ยเก็บตังค์ก่อนดีกว่า เก็บตังค์ก่อนดีกว่า
คินี่จะเลือก โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา เออคินี่เดี๋ยวเราจะเก็บซื้อแทมโปลีนนะ
นี่ดู ดูสควิดเกมดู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 
เฮ้ย
ดูนี่ดูนี่
ทุกคนทุกคน
อืม
เดี๋ยวตอนที่เราซื้อด่านใหม่ได้มาเจอกันนะ โอเค จะได้มาดูไงว่า
ได้
ดูสไลม์หน่อยดิ
ด่านใหม่เป็นไง บรอลลอน อ๋อ ยิ่งสลามเลือดเยอะสลามยิ่งให้เงินเยอะหรือเปล่าอ่ะ เราอยากรู้อะ
ใช่
จริงเหรอ เอ้ย เราเผลอกดซื้ออะ เราซื้อสควิดเกม เฮ้ย เราได้เออ
ฉันว่ามันน่าจะจริง
เหมือนเราเลยอ่ะ
คนวงกลมอะ
ฉันว่ามันน่าจะจริงอยู่นะ
เราได้เจ้าหน้าที่วงกลมอะ
ฉันว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้น
เจ้าหน้าที่วงกลม
แต่เล่น มันอาจจะไม่ก็ได้นะ
อ่าเอ้ย แต่เจ้าหน้าที่วงกลมเขาเลือดเยอะขึ้นอะเขาให้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่า จริงด้วย
อุ้ยฉันครบแล้ว
ทีนี้สุ่มสิ
ฉันครบแล้ว
โอเค
ฉันใกล้ครบแล้ว
เราไม่อยู่ หนึ่งพัน
ฉันใกล้ถึงสองพันแล้ว
สอง เอ่อ
ตอนนี้คิน
หนึ่งพันยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ตอนนี้ฉันหนึ่งพัน
ตอนนี้ โอเคดีดีดีทุกคน
ฉันใกล้ครบแล้วพวก ฉันใกล้ครบแล้วอีกนิด
เดี๋ยวพวกจะได้ซื้อที่ crush อันต่อไป
เมื่อไหร่สลามฉันจะมา
อ๋อคินี่คินี่ เดี๋ยวเราไปหาก่อนรถเราตัวจิ๋วมากเลยอ่ะคินี่ลองเดินอยู่ที่ตรงลากดิ
ไว้ดูดิ
คินี่ลองเดินอยู่ตรงเนี้ยตรงลากอ่ะ
แป๊บนึงฉันขอฆ่าสลามก่อน
โอเค <laughs> ตัวจิ๋วจังเลย ตามเรามาเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะ
ฉันขึ้นไม่ได้
ตลกมากอะเห็นปะ เดินดิลองเดิน
เห็น เวลาเดินตลกมาก
เดี๋ยวไปหา
ฉันใกล้ครบแล้ว
ดีตรงนี้
ใกล้ครบแล้ว
ดีตรงนี้ ดี ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
เร็วจังอ่ะ
อ่ะอ๋อคินี่คินี่สามารถซื้อคอนได้ด้วยนะแต่ว่าคอนกาก คินี่สามารถซื้ออะไรก็ได้มันจะมีพวก item อ่ะ
หรอ โอ้ยมันเกิด
มันจะมีพวก item เฮ้ยสามารถใครเอ่มทำให้ตัวจิ๋วได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเฮ้ยเราสามารถ spin เอ่อ wheel ได้แล้วคินี่กับ Mindy มาตรงกลางสิเรามีอะไรจะโชว์
ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงขอหาย่างมันก่อน
โอเค
กำลังไป
มาละ
มาตรงกลางจะเห็น
ไปฝั่งหัวฝั่ง
ที่สุ่มอ่ะคินี่เห็นไหม
แป๊บนึงเรากำลังไป
มามา
มาสู่แล้ว
เดินหน้าตลกมาก
ขอให้ขอให้ได้ของ
จะได้อะไรกัน
เดินตลกมากเลยอ่ะ
อ๋อ
คินี่ทางนี้คินี่ลงมาเดินลงมา
กำลังไป
คินี่ข้างหลังอะเห็นเหรอป้าตัวจิ๋วอะ
เห็นทำไมอ่ะ
ตามลงมาตามลงมาเรามีอะไรจะโชว์
เออตัวนายอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ฉันยังเห็นนายอยู่
คินี่เห็นเหรอป้า
ใครใช่ไหม
ตามลงมาตามลงมา
เห็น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  ถ้าไหนมันดีอ่ะ
อ๋อมินดี้เขากำลังสุ่มอยู่นะตามเรามา
นั่นไง
ถ้าเกิดคินี่อยากสุ่มอันนี้ฟรีนะรู้เปล่า คินี่จะตามเรามาแล้วก็มาสุ่มตรงนี้คินี่จะได้อะไรมาดูกัน
มันส่งฟรีเหรอ
อ่ากดสุ่มเลย สุ่มได้แค่หนึ่งรอบจะได้อะไรเราอยากรู้อะ
เย้ฉันได้เงินฉันได้เงินสองร้อยบาทอุ้ยฉันครบแล้วไปก่อนนะบาย
เฮ้ยเหมือนกัน โอเคเฮ้ยซื้อได้แล้วคินี่กับมินดี้อะ
ฉันครบแล้ว ใช่ตอนนี้ฉันเหลือยี่สิบเจ็ดบาท
อย่างงี้ก็ดีสิ ไปซื้อด้านใหม่เลยสิมินดี้ลองไปดูที่ของ
ที่ฉัน บาทมาดูสิมาดูสิ
ได้
มินดี้ไปดูแล้ว
เราได้เรา
ฉันต้องรีบไปแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค มินดี้คินี่เอ่อหมายถึง
เหลือแค่ไม่ทันแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
คินี่มินดี้จะมาดูนะ
มันอยู่ไหนเหรอ ฉันบอกว่ามันจะอยู่ไหนอ่ะ
ว้า
อ๋อคินี่คินี่ไปซื้อกดซื้อเลยกดซื้อเลย
ว
เฮ้ยดูดีดูดีกระโดดแทมโปลีนกันได้ปะ
ว้าว
ว้าวว้าวสนุกอ่ะ
ว้าวว้าว แล้วมันจะทำอะไรได้
เออ
อยากรู้
กระโดดกระโดด
โอ้ยสูง
เฮ้ยลองสลามหน่อย สลามเป็นไงอะ เฮ้ยสลามเยลลี่โอ้โห
ว้าวตายเอง เฮ้ยฉันจะกระโดดขึ้นไปบนนั้น อ้าวเกือบทัน
อุ้ยที่ฉันกดกระโดดขึ้นมาได้แล้วอ่ะ
ฉันจะขึ้นไปบนนั้นนะ
ไว้หล่น
เฮ้ยทุกคน คินี่คินี่เออคินี่อยากเก็บห้าพันบาทอ่ำคินี่อยากเก็บสามพันบาทหรือห้าพันบาทอะดูสิคินี่ชอบอันไหนอะชอบแบบสีเขียวหรือสีลาวา
อ้าว อืม
ตรงด่านอะตรงด่านอะหลังจากแทมโปลีนมันจะมีเออบล็อกเขียวกับ
ไม่รู้อ่ะ
เออกับน้ำแห่งลาวา
แต่ว่าฉันชอบทัมเบอรีนอ่ะ
โอเค
มันกดอย่างเดียวแล้วเราไม่ต้องฆ่าอะไรมันเลย
อ๋อคินี่คินี่คินี่ เออ เออเราอยากลองซื้อลาวาแต่ว่าคินี่คินี่กดไปที่เครื่องมือสิคินี่กดไปที่เครื่องมือเห็นปะ
ฉันอยากลอง
ตรงเครื่องมืออะที่ซื้ออาวุธใหม่
กดไปที่ไหนนะ เครื่องมือ
ค้อนอะค้อน
แล้วไงต่อ
แล้วก็คินี้จะเห็นของเยอะเลยนะ ตรงค้อนอะ
โอ้ใช่ แล้วไง
คินี้เอ่อมีเอ่อถ้าเกิดคินี้เห็นอะไรน่าสนใจคินี้ก็ซื้อได้นะ เดี๋ยวบอกให้ดูว่ามันทำอะไรได้
ได้แต่ว่าตอนนี้ฉันเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทไง
เฮ้ยเรากดเสียหกร้อยบาทอะ เราเสียไปหกร้อยบาทอะ
มา
เราได้อะไรไม่รู้อะ
ทำไม
อ๋อเราสามารถขยับ
นี่ ซื้อได้แล้ว
เราสามารถขยับสลามได้
นี่ ซื้อได้แล้
อุ้ยซื้อเลย
ว
แล้วทำไมมันมี
เรา
อู้
สีทอง
ทีนี้ทีนี้อยากลองซื้อ เออเรียกว่าอะไรนะ เออลาวาไหมอะลาวาจะฆ่าเองก็ได้นะ
แต่ทามารีนมันก็เออฆ่าเองนะไอ้ทามารีนมันแบบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บซื้อลาวานะ
พอมันโดนมันก็ฆ่า
เดี๋ยวเราจะ เออเก็บซื้อลาวา
ได้เลย
มาเล่นแทมโปลีนทุกคนมาเล่นแทมโปลีนกันไหมอะ
ฉันจะลองดูสลัด กำลังมารัวๆเลยล่ะ ฉันไปเล่นดีกว่าไม่สน ตาย ตาย
อ๋อยิ่งเออ
สบาย
ยิ่งสลามเลือดเยอะยิ่ง โอ พี อะคินี่เราจะสุ่มสลามสควิดเกมแล้ว
ฉันอยากรู้ เรื่องนี้คงเราลองกันนะตัวสีรวมจะเป็นยังไงอ่ะ
เออเราก็อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ยเราลองสุ่ม
ตลกอ่ะ
Squid Game Limited ด้วย เราได้แต่อันเดิมๆมาเราโดนโกงเงินอะ เราขออันเขียวบ้างหน่อยสิ เราโดนโกงเงินอะ ทีนี้ลองสุ่มสลามดิ เงินหมดแน่ เราได้อันเดิมเราเหลือสามร้อยบาทจากหนึ่งพันบาทอะ อือหือ
สีเขียว easy คือยังไงอ่ะ
อะไรนะ
สีเขียว easy คือยังไง
อ๋อ สีเขียว easy เหรอ
อืม
อืมไม่รู้
แต่สีแดงเมื่อกี้มันเป็นสีแดง
อ๋อ
ปรับให้มันเป็นสีแดง
โอเค ว่าแต่ทุกคน
มันคืออะไร
ทุกคน เอ่อ ทุกคน เอ่อ คินนี่ลองซื้อสไลม์อันใหม่ดิ ถ้าเกิดชอบแทมโปลีนแล้วอะรู้
ได้
รู้เปล่ายิ่งสไลม์ดียิ่งได้เงินเยอะนะรู้ป่ะยิ่งสไลม์เลือดเยอะอะ
อ้าวจริงดิ
จริง
ดีดีดี
เรารู้สึกได้เงินเยอะขึ้นอะ ทีนี้จะสุ่มอันไหนอะ
เราอยากได้เป็นของโกโกวา
ทีนี้สุ่มดิ
เรากำลังดูอยู่ว่าจะเอาแบบไหนเอาโกโกวากัน
อยากได้ฟันแมน
โอเค
เอานี้ ขออันดีๆนะ เอ้ยเจ็ดสิบคืออันไหนอ่ะ
ยองฮีอะเหรอ
เอ้ย เอ้ย ตารางฉันต้องสนุกมากๆ
ขอดูสไลม์ทีนี้หน่อย
เออมันยังไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ
อ๋อกดไปที่เอ่อตรงสไลม์เหมือนเดิมมาแล้วก็
เรียบร้อย
อืม
เฮ้ยฟันแมน
สลามมันได้มาแล้ว
หายหน่อย
รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวสลามมันลงมา
โอเค
มาแล้ว
เฮ้ย
ศูนย์จุดห้า
ฮะ
เจ๋ง
เย
ส้ ลามยืดได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะที่นี่สามารถปรับปุ่มได้ด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ก็นั่นแหละที่เราพูดอ่ะ
อุ๊ยเกือบได้สองสอง
ที่นี่ปรับปุ่ม
เปอร์เซ็นต์
คืออะไร
ให้สีเขียวดิ ที่นี่ปรับปุ่มให้สีเขียวดิ ปุ่มตรงนี้เห็นปะ
เมื่อกี้เราลองปรับไปแล้วว่าไม่รู้ปรับไปทำไม
ลองปรับเราลองกระโดดนะ สูงมากเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
เหรอ
อุ้ย อุ้ย
ถ้าเกิดอันเนี้ย
อุ้ยยังขึ้นไปบนนั้นแล้ว อุ้ย
ว้า
โอ้
อ้าว
สูง
สูง
ฉันได้เรียนคน
เฮ้ย
เกิน
นี้
ขึ้นมาตรงไฟได้เลยอ่ะ
จริง
อุ้ยฉันเข้ามาตรงปล่องไฟเดี๋ยวคอยดูนะฉันจะออกมา
เดี๋ยวจะเก็บซื้อแทมโปลีนแล้วก็ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมอะ
มันกระโดดสูง
ทุกคน
โอ้
จริงอ่ะ มันดีเธออยากมาลองเล่นไหมฉันเข้าไปในที่เออสลามมันจะตกมาด้วย
เล่น
แอะ ว้ายดิ้น
เธอมานี่ไหม
จนฉันดิ้นเลยโอ้โหดิ้นออกมาเลย
ฉันจะขึ้นไปด้านบน
เออลองขึ้นไปตรงไฟสิ
เดี๋ยวเธอขึ้นมานะมันดี้ มันดี้มานี่
โอเค
จะขึ้นไปด้านบน
มาแล้ว
นี่ อุ้ย
ทุกคน เออ เราคิดว่าลาวาน่าสนใจอ่ะ เราจะเลือกลาวานะหลังจากเนี้ย เพราะว่าลาวามันน่าจะฆ่าศัตรูเลย
สนุกมากเลยอ่ะ
ทำไมสไลด์มันยืดแบบนะ
เดี๋ยวคงลองขึ้นมาดิ
โอเคมาอยู่มาอยู่เราอยากรู้ว่ามันจะเด้งดึงแค่ไหน
ว้า
อุ้ยไม่ได้เธอขึ้นไปบนนี้สิเมื่อกี้ฉั ขึ้นไปแล้วอ่ะ
เล่นกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
ที่สลามตกลงมาเมื่อกี้ฉันขึ้นไปแล้วดีมาก
เฮ้ยสูง
เข้ามา
โอ๊ยฉันดีนะช่วยด้วย
เย้ อืม เอาแล้วดูออกหรือคือไม่ได้
ทุกคนเข้ามาแล้ว
น้อยเราหล่นอ่ะ
นี่เราอยู่ได้นี่เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ไหนอ๋อเห็น
นี่เราขึ้นไปนี่
ว้า
เฮ้ยทุกคนเราขึ้นมาบนนี้สิ
สนุกนะ
ได้
เราขึ้นมาตรงเนี้ย
มันดีขึ้นมา
เอาเราขึ้นมา
โอ๊ยไม่ได้อ่ะ ลองหน อุ้ยลองขึ้นไปในท่อปะ เราจะเข้าไปได้
ได้
อุ้ยเดี๋ยวนะ
อุ้ย ฉันเกือบขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้โอ๊ย
ไม่ได้ลงยาวเลยอุ้ยมันนี่เราขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเมื่อกี้ฉันขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นไปบนนี้กันไป
ไป
จะขึ้นไปก่อนนะ เออเออเออ
ทุกคนรู้เปล่า
เออ
อ๋ออ๋อ
เออ นี่มาเร็ว
โอเค นี่เข้าไปได้แล้ว อุ้ยดูดิ
ฉันลอง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เธอมาลองกระดานนี้ทุกคนเธอ
อยู่ในเครื่อง
อ๋อ
ลองดูอีกฝั่งหนึ่งสิ
เฮ้ยฝึกวิ่งกันสิเฮ้ยถ้าเกิดลองสปอนสลามอะ
มันจะมีเออตุ่มขึ้นมา
เราขอลองไปได้ไหม
มินดี้เธออยู่นี่นะมินดี้เธออย่าเพิ่งออกไป เดี๋ยวฉันจะไปกดปุ่มสลามฉันอยากรู้
ได้ได้ได้
ว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหม ฉันไปกดปุ่มสลามก่อนนะ
เดี๋ยวขอลองเข้ามาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ดูดิ
น่ากลัวคินนี่น่ากลัว น่ากลัวอิวน่ากลัว
เอ๊ะมันยืดอ่ะ
คินนี่ คินนี่ถ้าเกิดคินนี่อยากลองเห็นไปที่ที่ของ Mindy สิคินนี่จะได้อยู่ในท่อแล้วก็
ได้เลย
จะได้กดไปกันไปที่ของมินดี้กัน
ลักกี้บู ส ลักกี้บูสอ่ะ
นี่ไปที่ที่ของ Mindy กันเถอะคินนี่จะได้รู้ไงว่าเป็นยังไง
ได้
น่ากลัวมากเลยน้องสลามพวกเนี้ยยืดหยุ่นมากเลยอ่ะ
ฉันอยากเห็นน่ะ
เฮ้ยเราได้ lucky block อะ
เอ้ยเข้ามาเลยเข้าเลย
เดี๋ยวฉันขึ้นไปก่อนนะมินดี้เธอปรับก่อนเธอปรับให้มันเป็นสีหนึ่งโอเคฉันปรับให้แล้วล่ะ
เฮ้ยเราได้ lucky block
มินดี้เธอปรับให้หน่อยสิปรับให้มันเป็นสีเขียวอ่ะ
อ่ะ โอเคไปไปแล้วแล้วแล้ว
เปล่าแล้ว
มินดี้ปรับให้มันเป็นสีเขียวให้หน่อย
เอาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยสลามนะให้ขึ้นไปก่อน
โอเคขึ้นยัง
มินดี้ปล่อยสลามเลย
โอเค
ดูนะยืดหยุ่นปะ
คอยดู
เยี่ยมมากเลย
ปล่อยสลามมันเนี่ย
เราไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยทุกคน
มินดี้ปล่อยสลามยัง
อ่ะเราโดนขย้ำ
มินดี้ปล่อยสลามยังเหรอ
มินดี้มินดี้ช่วย
มินดี้จะปล่อยสลามสิ
ปล่อยเออมันอันนี้อยู่อ่ะมันยังไม่ตาย
มินดี้ อ่ะคินนี่กับมินดี้หลังจากนี้เออมินดี้เออให้มินดี้ลองซื้อลาวาไหมเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
โอเค
มินดี้ปล่อยมันมาสิ
ปล่อยอีกเลย อ๋อสลามยังไม่ตาย
ปล่อยแล้วนะ
เออเมื่อไหร่ฉลามเธอจะตายอ่ะ
อ้าวตัวสอง
มันเด้งหนึ่งอยู่ โอเคมันตายแล้ว
อันหนึ่งอันสองอันสามมาแล้ว
เอือ เอือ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 ไหนฉลามอ่ะเอือเอือเอือ ยังไม่มีเลยฉลาม ปล่อยยังน่ะ
ทุกคน
หมดแล้วนะ
กดสีแดงก็ได้มันดี จะได้ปล่อยใหม่
ปล่อยยังนะ
อ่าอ่า Mindy กับคินนี่เราคิดว่าที่ขย้ำยีสุดเอานะไม่ไม่ไม่ Mindy
ไม่ฉันว่าที่นี่ดีสุด
อันเนี้ย
Mindy เธอปล่อยมาสิ
อ่า แต่ว่าขย้ำทำลายสลามภายในพริบตาเลยนะ
เดี๋ยวนะเราไปแล้ว เรามึงเรามึงเลย
แต่ว่าเราชอบแบบนี้ไง
อ่า
สนุก Mindy ปล่อยมาสิ
บอกแล้ว แต่
ไม่มีเลยอ่ะ
อยู่นะ
เอาใหม่นะ Mindy
เห็นไหม
ฉันไม่เห็นสลามเธออ๋อสลามเธอ อ๋อสลามฉันมันล่องหนน่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ หืม
ไม่รู้
โอ้
อ๋องั้นเราไปที่ของคินนี่ไหมอะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะรีบขึ้นไป อ้าวแล้วเธอปรับให้มันเป็นสีแดงทำไม ฉันปรับให้ก่อน
ไม่แต่ว่า
อ๋อมันคนละหน้าจอ
อะไรมาหน้าจอ อ๋อฉันรู้แล้ว รู้แล้วสลามบางคนมันไม่เห็น มามันดี้มาที่ฉัน
จ้ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันวิ่งเร็วนะพอเป็นตัวจิ๋วอะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราซื้อทรัมโปลีนได้แล้วทุกคนมากระโดดเฮ้ยให้เรากดปุ่มให้ไหมอะ
เอาดิ ไป
เออเราเปลี่ยนใจ
แต่ว่าฉันจะไม่เห็นนะ
เราจะซื้อเราจะซื้ออันสามพันนะทุกคนดูดิด่านสามพันนะมันน่าสนใจอ่ะทีนี้ลองกดไปดูตรงด่านดิ
ฉันเห็น
สำหรับเรา ด่านสาม
ไหนไปดูที่เนี้ยคุงสิ
เห็นไหมอ่ะ
กำลังไป อุ้ย เออ ฉันอยากตัวจิ๋วเพิ่มนะพวก
ทำไมเราเขามีลัคกี้บอกอะ
ไปเลย ก็เธอกดไปที่สลามดิ
แหละ
ว้าว
เลยสิบนาที ทีนี้ทีนี้ปลดล็อกสลามอันใหม่แล้วนะ lucky block ก็ทีนี้เห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็น
กดไปตรงสลามทีนี้เห็นสลามพวกนี้ไหมอ่ะ
อ้าวเห็นแล้ว
อ่าทีนี้สามารถใช้ได้แล้วนะ
กดไปเลย
มันเป็นสลามที่ให้เงินเยอะสุดแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะเนี่ยคุงอ่ะเนี่ยคุงนายรู้ได้ไง
อ๋อเป็นเพราะว่ามันเขียนว่าเราได้สลาม
นั่นคือยังไงงง
ก็คือบนหัวตอนนั้นมันเขียนว่ามีได้สไลม์ lucky block เราก็เลยกดไป
นี่ทุกคนมาดูสไลม์ lucky block ของ
เดี๋ยวไปดูกัน
โอเค
มาอยู่มาอยู่
ฉันเตรียมกดนะ
นะ
ใครเร็ว
เจลลี่
ใครได้ใครเร็วนะ
มาถึงแล้ว
เอ๊ะนายไม่ดีอ่ะ
มาถึงแล้วอ่ะ
พร้อมไหมโอ้มีคนมาเล่นของฉันด้วย ไป
โอ้ย
ว้าว
โอ้ยยืดมากอ่ะ
มันเป็น lucky block
นี่กลับลงมาก่อนไม่ได้มาดูข้างล่างดิ นี่มาดูข้างล่างดินะ
เห็นไหมอะเพื่อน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 เห็นไหมอะ
เห็น
ยี่มาดูข้างล่างดิมาดูข้างล่าง
ว้ายยืดมากอะไรกันเนี่ย
มันนี่มาดูข้างล่างดิเอามาดูตรงที่เรายืนอยู่อะทีนี้สปอนสไลม์ใหม่หน่อย โชว์สไลม์ใหม่หน่อยขอดูหน่อยดูไปตรงนั้น
ฉันจะขึ้นไปด้านบน พอดี
เอี้ยว
มันเป็นแบบนั้นนะ
ไหนไม่เห็นมีสลามเลย
สไลม์หาย
เพื่อนๆจะกดสลามให้ได้ไหมอ่ะ
นี่ทุกคนมาดูนี่นะ
เพื่อนๆจะกดสลามให้ได้ไหมอ่ะ
เขา อ๋อ
ไม่ได้
เอาดูแล้ว ต้องต้องเออต้องพูด Skibidi Toilet สามรอบสลามมันถึงจะวับมาหา Skibidi Toilet บอกว่าทำได้แต่ว่าบั๊กก็เลยทำไม่ได้
ฉันรู้ว่าจริงๆถึง
ทุกคนมาที่ฐานเราเร็วเราใกล้ซื้อได้แล้วมาดูเร็ว
เอาดิ
เราจะดูสลาม
เราจะซื้อเครื่องเล่นอันใหม่แล้ว
อุ้ยว้าวเครื่องเล่นทำไมอ่ะทีนี้ลองไปดูดิ
ที่ทุกคนไม่เคยเห็น
แป๊บ
เราแค่ต้องขย้ำสลามอีกแค่สามรอบ <laughs>
อ๋ออีกสามรอบ
มาเลย มา
ฉันวิ่งเร็วเอา
มากันยังทุกคน
มาแล้ว
มาถึงยัง
ยัง
ฮะ
มาถึงยัง
ถึงแล้ว
มานี่ถึงแล้
โอเค โอเค
ว
รอเราแป๊บ
นี่คินนี่อยู่ข้างหลัง
เรา ทีนี้มาถึงพอดี ทีนี้ดูนี่นะ ถ้าเราขย้ำสลามพวกนี้ จะมีด่านใหม่เลยนะ ทีนี้ดูนี่นะ
อือฮึ
แล้วก็ดูนี่นะ เดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดูนะ
มันไม่มีสลามอ่ะ
ดูนี่นะ
ว้า ว้า
โอ้ ว้า
นี่
ว
เดี๋ยวจะลองซื้อ
มันกล้องเขียวนี่
ว้าว เอ่อ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ถึงว่าล่ะถึงว่าทำไม
อ๋อ ตอนตีได้เงินเยอะกว่า หรือเปล่า
ว้า
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ขอตีด้วย
แต่ว่าทำไมมันมีแค่มันเป็นแค่อันเนี้ยมันเป็นแค่หน้าจอเขียว
อ้าว
โอ้
green screen
ย
โอ้ยแต่ว่านะคงดูดิ
มาดูหลังนี้ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะปรับสีได้ด้วย
เพื่อนมาดูหลังนี้ดิ ต้องมันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอฉันกลับไปถามตัวเองก่อนนะ
ว้า
โอเค
ไป
ต้องจะอ้อมใกล้ฐาน
ฉันกลับไปที่ฐานตัวเอง
เฮ้ยทุก
ที่นี่
ดีกว่า
คนมาทำ
นะเนี่ย
เอ่มนี่เอ่มละครคุณธรรมกันไหมที่ด่าเรา
อะดิ
ทีนี้มาทำละครคุณธรรมไหม
ฉันทำไปนะ ฉันไปทำฉันไปทำที่อื่น
มา
ลงมาเลยสลาม แล้วฉันก็จะขึ้นไป เพื่อจะดูสิ
ดึง
วิ่ง
ดึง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 
นี่
นี่ดูเปล่าที่จริงฉันคือประธานบริษัท
ใครๆก็รู้อ้า
อืม
วิ่ง
อืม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 
<laughs> ไม่
อืม อืม
อ้า
ทำไมตัวนายแกเป็นอย่างเนี้ย
เอามาแบบ วิ่งหนีดิ
อ้า
<laughs> ไอเด็ก ไอเด็กจิ๋วไม่มีวันได้เงินหรอก <laughs>
แล้วคนคุณธรรมคือน่ากลัวมาก
บ๊ายบายนะทุกคน
บาย